ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมรายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ไม่รู้เป็นช่วงไม่มีคลิปจะลงได้ไหมอ่ะ เพราะว่า ยูทูบเบอร์แต่ละวันก็ จะมีบ้างอ่ะที่ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ก็เลยคิดได้ว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ช่วงนี้แบบห่างหายไปนานบ่อยนะครับผมติดเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ยอมรับว่าวันนี้จะมา มาทำอะไรเหรอเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผม นี่ จะมากิน เค เอฟ ซี นะครับผม นี่ เก็บแบมแบมบ็อกด้วยนะครับผม ก็ยอมรับว่าโต๊ะมันโคตรต่ำเลยนะครับผม ต่ำตมอารมณ์เกิน อะไรวะ เกินคนก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมหาโต๊ะที่ใหญ่กว่านี้มาเป็น ดี ไอ วาย นะครับผม ไม่แน่อาจจะทำโต๊ะ ดี ไอ วาย นะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม นี่ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมหาได้โคตรนานนะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดดูข้างในกล่องกันเลยนะครับผม ซึ่งไอ้นะ คนดู ASMR ชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ย อ๋อ ซึ่งในอดีตน่าจะ ฮิตกันมากเลยสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมข้างใน ว้าว น่ากินมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก่อนเราจะเลิกกินเดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะผมแล้วเจอกัน โอเคก็กลับมาแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะผม รู้สึกคุ้นๆไหม โดนด่าว่าก๊อปแน่คลิปนี้ โอ้ไม่รู้จะด่ากันทำไม ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจไม่ใช่คลิป ASMR แล้วก็ได้แล้วผม ก็อย่าดูตอนดึกแล้วผมเดี๋ยวจะหิวขึ้นมาได้แล้วผม โอเคเดี๋ยวเริ่มเปิดชิ้นแรกกันเลยนะครับผม นี่ จะว่าไป ก็นึกถึงไอ้นะคลิป ASMR มาม่าเกามาม่าไอ้นะมาม่าเผ็ดมาเลเซียเคยทำไปเลยแต่ลบไปแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้โคตรกากเลยครับผม แต่แต่ครั้งนี้จะกลับมาทำเดี๋ยวขอกินเลยแล้วกันนะผมไม่พูดเยอะแล้ว อืม โอ้ my god แค่รสชาตินักเก็ตก็รู้สึกเหมือน ถึงอยู่ในความ แบบสวรรค์เลยนะผม แล้วก็มีจะมีเป็นไฟรายนะครับผม อืม รู้สึกถึงความกรอบของมันได้เลยนะครับผม แล้วก็เปิดประเดิมด้วยไก่วิงแซบนะครับผม ซึ่ง ถ้าผมเผ็ดหรือท้องเสียก็ ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ เราจะเริ่มกันเลยครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าเขาห้ามยั่วหรือเปล่านะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกันเลยนะครับผม โอ้ ไม่เท่าไหร่ อืม มันมันเริ่มกำลังมาแล้วนะ โอ้ มันเริ่มกำลังมาแล้วนะ ก็ ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลย โอ้จะว่าไปก็ต้องมีซอสเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งแล้วผมชั่วคราว โอเคครั้งนี้ผมได้เตรียมไอ้นะซอสบาร์บีคิวไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายผมหรอกเพราะผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เขาหรือว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนี้ไม่รู้แหละนะครับผม เพราะว่าผมซื้อได้เงินของผมเท่านั้นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเฟรนช์ฟรายก่อน อืม โอเค work ลองอันนี้ดูบ้าง เผ็ดร้อนไม่ถึง นะเผ็ดร้อนไม่ถึง ส่วนล่างแน่ๆ แบบเผ็ดร้อนถึงทรวงเลย โอ้แล้วก็ไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับผม เมื่อกี้เหลือเทเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม อืม อืม ก็เข้ากันอยู่นะ ก็เห็นคลิป ASMR ของคนอื่นดูแล้วก็เห็นกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผมซึ่งผมจะลองทำบ้างนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ขอกินก่อนนะครับผม อืม เลอะมือเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะเริ่มกลายเป็น Dirty ASMR แล้วเนี่ย อืม อืม อืมรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ของไก่เลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้ ห่างหายทำคลิปไปนานก็โคตรคิดถึงเลยอ่ะ ช่วงนี้จะ สัปดาห์หนึ่งห้าคลิปเหลือสามคลิปแล้วกัน แต่ก็เสือกให้คนดูดูด้วยนะครับผม โอ้ หล่นเลย หยดเป็นหยดเลือดเลยครับผมโอ้โหยิ่งหยดเป็นหยดเลือดเลยครับผม ยิ่งกว่าในหนังผีอีกนะเนี่ย เดี๋ยวพูดกับคนดูไปด้วยกินไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้คลิปนี้ถ้าทำเสร็จอาจจะได้ลงในประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มถ้าตัดเสร็จอะนะครับผม อืม แต่ก็ยังหาเวลาไม่ค่อยได้อยู่ดีนะครับผม ไม่แน่อาจจะลงวันนี้เลยนะครับผม อืม อืม อืมนึกว่ายุงนะครับผม โอเค หยดลงมาอีก อ่า ลงมาให้หมดเลย ชิ้นสุดท้ายจะเป็นไฮไลท์ของทุกคน โอเค วิงแซ่บสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย นี่คือไฮไลท์ของทุกคน โอ้ ต้องจับตาดูเอาไว้ให้ดี นะครับผม เดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับ เออรู้สึกเหมือนเกิดใหม่อยู่ในสวรรค์ของไก่เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวดูแหละ เดี๋ยวขอกินต่อเลย อยากจะบอกว่ากระดูกอ่อนนี้เป็นอะไรที่อร่อยที่สุดเลยนะครับผมในส่วนของไก่ อ่า โอเคขอกินน้ำก่อน เดี๋ยวนี้หยดเป็นเพิ่มเลยแล้วกัน ถือว่าเป็นเหมือนคลิปพิเศษเลย แต่พิเศษใส่ไข่ไปใส่ไข่ดาวด้วยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป ASMR ไก่ เค เอฟ ซี นะครับผม ก็อยากจะบอกก่อนเลยว่าเป็นไงกันบ้างนะครับผมชอบกันไหมฮะ แล้วก็ อยากให้ผมกินอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม และถ้ารักกันชอบกันยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ